นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องชอบคนที่เขามีครอบครัวแล้วเราควรจะตัดสินใจอย่างไรดีมีคนมาปรึกษาว่าเรารู้จักและได้รักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขามีครอบครัวแล้วแต่แยกกันอยู่กับเมียมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนที่เราจะรู้จักกันเขายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันเลยค่ะเลยอยากสอบถามหน่อยค่ะว่าเราควรทำยังไงดีระหว่าง 1. อยู่ห่างๆแบบนี้ไปก่อนรอเขาจัดการปัญหาตรงนี้ให้จบก่อนค่อยเริ่มใช้ชีวิตคู่กันซึ่งไม่รู้เลยว่าจะหย่าตอนไหนเพราะมันติดปัญหาเรื่องลูกเขากับหนี้สิน 2. สามารถใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายคนนี้ได้เลยเพราะว่าเขาสองคนแยกกันอยู่นานแล้วช่วยให้คำแนะนำหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็กลัวมันเป็นบาปไหมทำผิดอะไรไหมถ้าเริ่มใช้ชีวิตคู่ไปเลยทั้งที่เขายังไม่หย่ากันแล้วกลัวมีปัญหาทางกฎหมายด้วยค่ะเรื่องราวนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีคำตอบในตัวของทุกคนเองอยู่แล้วว่าเราอยากจะอยู่หรือว่าเราอยากจะจากไปแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุกคนมีไอเดียของตัวเองการปรึกษานี้จะแทบเป็นโมฆะไปโดยปริยายเพราะเราจะไม่สามารถได้อะไรจากการปรึกษาครั้งนี้เลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเปิดใจมากขึ้นรับรู้ว่าไอเดียนี้อาจจะไม่ได้มีแค่2ทางอาจจะมีอีกทางนึงและจะมีอีกหลายทางเลยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองฟังให้เยอะๆมีข้อมูลให้มากเพราะถ้าเกิดสมมติเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยความรักนั้นมันควรที่จะเป็นรูปแบบใดผมเข้าใจดีว่าบางคนชอบคนยากมากๆเวลาเจอใครสักคนหนึ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็อยากตกลงปรงใจเลยแต่แน่นอนว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆจากคนคนหนึ่งประสบการณ์หนึ่งจะสอนเราเองว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเอาเรื่องศีลธรรมเป็นหลักก็ต้องเน้นที่ความถูกต้องและความดีแต่ถ้าเน้นเรื่องกฎหมายปัญหานี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาหนักมากแน่นอนว่าการฟ้องหย่าเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่เรานั้นเข้าไปในชีวิตผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีภรรยาอยู่แล้วแต่แน่นอนตัวเราเองอาจจะไม่โดนอะไรมากแต่ตัวแฟนเราอาจจะโดนหนักมากกว่านั้นเยอะซึ่งจริงๆแล้วเราก็ต้องเรียนรู้จากปัญหานี้มากขึ้นว่าถ้าเกิดสมมติเราชอบผู้ชายคนหนึ่งที่เขายังไม่หย่ากันเขามีภรรยาอยู่แล้วและมีลูกด้วยซ้ำรวมไปถึงหนี้สินเนี่ยผมอยากให้คุณตั้งคำถามใหม่ว่านี่เราอาจจะไม่ได้พบเจอปัญหาแค่ปัญหาเดียวแต่เราจะพบเจอปัญหาเยอะมากเลยมันไม่ใช่เพียงแค่ภรรยาเขาแต่มันเป็นทั้งลูกและหนี้สินของเขาด้วยซึ่งเราก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าความรักเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าที่เรารักใครสักคนหนึ่งที่เราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้จะดูถูกหรือด้อยค่าใครว่าความรักของเราทั้งสองมันไม่สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้แต่จริงๆแล้วการเริ่มต้นเนี่ยหรือว่าจุดที่เป็นต้นตอเป็นจุดที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดสมมติเราชอบผู้ชายคนหนึ่งที่เขาแต่งงานมีลูกแล้วและเขาแค่พูดลอยๆว่าโอเคเขาแยกกันอยู่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้แต่เขาแค่ยังจดทะเบียนอยู่ผมอาจจะมองว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่เป็นเงื่อนงำที่เขาไม่ได้บอกทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้พูดออกมา 100% เราก็จึงต้องติดตามไปเรื่อยว่าทำไมก็ถึงไม่หย่ากันจริงๆปัญหาที่จะตามมาจากข้อแรกนั่นคือเราจะไม่ได้รับสิ่งที่เราคาดหวังไว้แต่เราได้สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือการชนะใจตัวเองผมเชื่อว่าข้อหนึ่งเนี่ยก็เป็นข้อที่ดีข้อหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าการที่เราตัดใจออกจากสิ่งที่มันดูไม่ชอบมาพากลดีกว่าความรักอย่างเดียวและแน่นอนเราไม่รู้เลยว่านี่คือความรักหรือความหลงค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆค่อยๆอยู่กินกันไปแล้วค่อยดูกันไปสักระยะหนึ่งว่าคนคนนี้ฉันจะตกลงปลงใจกับเขาได้จริงๆหรือเปล่าแน่นอนผู้ชายหลายคนก็มีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ที่ไม่เหมือนกันบางคนอยากจะมีเมียหลายคนบางคนอยากจะโกหกเพื่อมีเมียน้อยเพื่อให้ผู้หญิงสบายใจซึ่งผมไม่สามารถตอบได้เลยว่าผู้ชายคนนี้หรือว่าคนไหนเขามีความคิดแบบใดหน้าที่ของเราทุกๆคนก็คือไม่ว่าจะเพศใดหรือวัยใดก็ตามต้องสังเกตด้วยตัวของทุกคนเองอย่าพยายามเชื่อใครหรือฟังใครถึงแม้เราจะรักคนคนนี้เราก็ต้องมีสติให้มากที่สุดว่าโอเคฉันรักเขาแต่ฉันก็ต้องดูความถูกต้องดูศีลธรรมจริยธรรมตามมาด้วยไม่ใช่เพียงสักแต่ว่ารักเพราะนั้นไม่ใช่รักอย่างแน่นอนมันจะเป็นความหลงได้ทันทีส่วนข้อที่2นั้นปัญหาชัดเจนอยู่แล้วว่าเราชัดเจนกับตัวเองเราเลือกที่จะเดินทางตามสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้นั่นก็จึงเป็นสิ่งที่เราต้องน้อมรับถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งเราเดินตามทางในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแน่นอนสิ่งที่เราต้องวงเล็บหนักๆเลยก็คือเราต้องรู้ผลต่อเนื่องและผลที่มันเป็นผลกระทบตามมาเนี่ยจะต้องเกิดอะไรขึ้นมาบ้างสิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะเตือนนั่นก็คือความไม่ชัดเจนและความไม่ถูกต้องแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่ต่อให้เขาจะแยกกันอยู่ต่อให้เขาอยู่คนละโลกเขาก็ยังจดทะเบียนสมรสกันอยู่แน่นอนว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่เขาไม่ได้พูดทั้งหมดและมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็อาจจะไม่รับรู้แบบเปิดใจทั้งหมดเช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาครุ่นคิดสักพักหนึ่งลองห่างกับเขามาสักพักแบบข้อแรกนั่นแหละแต่ว่าเราก็โอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเขาชัดเจนกับเราจริงๆและเขาให้คำสัญญาว่าโอเคภายในปีนี้เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องหย่าเรื่องลูกและเรื่องหนี้สินเราให้เวลา1ปีนี้เป็นการลองใจถ้าเกิดสมมติเราไม่ไหวในความสัมพันธ์นี้เราก็ต้องออกมาก่อนไม่ไหวนั้นแปลว่าเรารักเขาเกินไปเราไม่สามารถถอนตัวได้อีกแล้วผมก็ไม่แนะนำว่าให้เราลองแบบนี้จริงๆเรื่องความรู้สึกเรื่องจิตใจมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและเซนซิทีฟอย่างยิ่งถ้าเกิดสมมติ1ปีนี้เราไม่เห็นวี่แววยังไงแล้วผมก็ยังกล้าพูดว่าขอออกจากความสัมพันธ์นี้โดยเร็วที่สุดตั้งกรอบของเวลาตั้งใจมั่นและมีสติในชีวิตประจำวันเราจะได้เรียนรู้อะไรมากมายว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนดีสิ่งที่เขาพูดจริงๆหรือเปล่าปัญหาใหญ่คือสิ่งที่เราได้เลือกทางนั้นอย่างชัดเจนแล้วแต่ถ้าเรายังไม่ชัดเจนกับตัวเองก็ต้องให้เวลากับตัวเองเพราะเราต้องยอมรับผลที่ตามมาจากการตัดสินใจเสมอถ้าเกิดสมมติเราเลือกทางที่ชัดเจนว่าโอเคฉันจะต้องลุยต่อไป หรือฉันจะพอก่อน pause เอาไว้ hold เอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าทางใดก็ตาม เรามีคำตอบนั้นด้วยตัวของเราเอง แน่นอนคำปรึกษานี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แต่คำปรึกษามันเป็นเพียงเหมือนตัวสติให้กับเราทุกๆคน ให้เราได้มองเห็นบางมุม มองเห็นบางสิ่งที่เราไม่เคยมอง สิ่งที่เป็นความไม่ชัดเจนนั่นแหละ ผมเชื่อมันคือความชัดเจนชนิดหนึ่ง และความชัดเจนที่มันอยู่ตรงหน้า แน่นอนว่าบางครั้งมันอาจจะพูดยากและอธิบายยาก คนดีๆอาจจะมีเหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ยากจริงๆที่คนดีๆคนหนึ่งเขาจะทำตัวเองให้ไม่ชัดเจนแบบนั้น เพราะผมมีความเชื่ออยู่เสมอว่าคนดีหลายๆคนเนี่ยเขาก็อาจจะตกที่นั่งลำบาก และเขาอาจจะมีปมปัญหาชีวิตบางอย่างที่ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้ทักษะ skill ข้อมูลและประสบการณ์อย่างยิ่งในการเช็คตรวจสอบผู้คนว่าคนคนนั้นก็เป็นคนอย่างไร ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับศาสตร์และศิลป์ในการใช้ชีวิตเลย ขอให้เราเรียนรู้ผลที่ตามมาเท่านั้น และทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นจริงๆ เมื่อนั้นเราก็จะคว้าทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ทางนี้ชีวิตคู่มันมีตัวประกอบหลากหลายแง่มุม เราจึงไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจกับสิ่งที่เราเลือกเดินได้ แต่อย่างน้อยเราต้องพึงพอใจกับสิ่งที่เราเลือกให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำปรึกษาใดก็ไม่สำคัญเท่ากับตัวเราเองเลือกเดิน มีผู้คนมากมายให้คำแนะนำเรา แต่สุดท้ายเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกเดินทางนี้ด้วยตัวของเราเอง ชีวิตนั้นอาจจะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวและชีวิตนั้นอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่อย่างน้อยชีวิตเราต้องเลือกด้วยตัวของเราเอง อย่าให้เรามานั่งขบคิดตามความรู้สึก รวมไปถึงทำตามอารมณ์จนขาดสติ ขอให้คุณเลือกเดินอย่างตั้งใจ อย่าทำตามอารมณ์ อย่าทำตามเหตุผลจนเกินไป ทุกอย่างต้องสมมาตรและสมดุล ถ้าเราเรียนรู้แบบนี้และเข้าใจแบบนี้วันหนึ่งเราจะตระหนักรู้ว่า บางทีการที่เราเลือกที่จะออกมาจากสิ่งที่มันไม่ชัดเจนแต่แรก อาจจะเป็นความสุขชนิดหนึ่ง แต่แน่นอนมันอาจจะกลับไปเป็นโหมดเดิม เขาเรียก default mode normal mode ที่เราเบื่อหน่าย เซ็ง แล้วก็เศร้า แต่ผมอยากจะเตือนว่าบางครั้งสิ่งที่มันเป็น normal mode อาจจะดีที่สุด รอหาคนที่ใช่กว่านี้ดีหรือเปล่า รอหาคนที่เขาพร้อมถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ชอบเขา อาจจะไม่อยากอยู่กับเขา แต่เขามีความชัดเจนกับเรา แบบนี้มันสบายใจกว่ากันเยอะ ถึงแม้เราจะไม่ได้มีความสุขมากมายอะไรขนาดนั้น ขอให้เราเข้าใจว่าคนที่ใช่ต้องมาเวลาที่ใช่เสมอ นี่แหละจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุด และชัดเจนที่สุดตามมา ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ